ต้มปลาช่อนมีไข่ด้วย เตรียมปรุงเครื่องต้มยำ ปรุงเครื่องต้มยำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว ใส่ปลาจ้า รอน้ำเดือดเติมผัก ปรุงรส ต้มเปรี้ยว ต้มเปรี้ยว เติมผักจ้า เติมผัก เติมผัก เติมผักแล้วหอมหอมเลย โอ้ย น่าแซ่บ น่าแซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก มีพุงปลาด้วย หอมหอม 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 หอมหอม